สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ และก็คุณหมอครับเพื่อที่จะพูดถึงผื่นแพ้ยาอีกชนิดหนึ่งครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้พูดถึงผื่นแพ้ยาไปหลายชนิดเลยนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้เช่นเคยนะครับ และวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผื่นแพ้ยาลักษณะคล้าย PR เราจะมาดูกันครับว่ามันคืออะไร โดยวันนี้ครับนายแพทย์ธัมม์ทิวัตถ์ นรารัตน์วันชัยครับท่านจะมาไขข้อข้องใจในวันนี้ครับคุณหมอครับผื่นแพ้ยาลักษณะคล้าย PR PR คืออะไรครับผม
PR ก็เป็นโรค ไวรัสเขาเชื่อว่าเป็นไวรัส และทำให้เกิดผื่นแบบกลีบกุหลาบ
กลีบกุหลาบ
พวกนี้มันก็จะเป็นผื่นแบบเหมือนกับกลีบกุหลาบนะกลมๆหรืออาจจะวงรี
ครับ ครับ อืม
มักจะเริ่มขึ้นบริเวณต้นขาด้านใน
อ๋อเริ่มตรง ด้านนี้ก่อน
นะเป็นผื่นแรกเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีการกระจายออกมา
ครับ ครับ
คนไข้อาจจะมีไข้ไออะไรหรือมาก่อนก็ได้นะเป็นผื่นไวเขาถือว่าเป็นผื่นไวรัสชนิดหนึ่งแต่บางคนก็บอกว่า
ครับ
มันไม่รู้สาเหตุ
อืม
แล้วก็จะผื่นขึ้นตามลักษณะตามแนวของ
แนวของรอบลำตัว
รอบลำตัวนะ
อืม
รอบลำตัวแล้วก็ลักษณะเพราะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ต้นสนนะไป
ครับ ที่ค่อยๆงอกออกมา
ค่อยๆงอกมาแล้วก็เป็นผื่นกระจายลักษณะกลมแล้วก็มีขุยนะ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็น
กลมด้วยมีขุยด้วย
ผื่น PR
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยโรคการแพ้ยาก็จะมีผื่นแบบนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น แพทย์ก็จะต้องหาสาเหตุว่าอันเนี้ยที่ผื่นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ยาหรือเปล่า
ครับ
หรืออาจจะเป็นตัวโรคของมันเองแต่อย่างไรก็ตาม
ครับ
ทั้งสองอาการเนี้ยมันไม่รุนแรง
ครับ
มันสามารถหายได้เอง
อ
แค่นี้เองเพราะฉะนั้นก็เลย
ืม
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโชคดีของหมอไปก็ทำให้
ครับ ซึ่ง
อาการดีขึ้น
สมมุติถ้าเรายังไม่พูดถึงเรื่องของการแพ้ยา ถ้าพูดถึงตัวของ PR ก่อนเลยใช่ไหมคุณหมอ มันใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเร็วไหมครับในการที่มันจะหายไปเอง
ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก3 เดือนโรคจะหาย
อื
นอกเหนือจากว่าบางคนเนี่ย
ม
เป็นอยู่นาน
ครับมากกว่า
ก็
3 เดือน
มากกว่า3 เดือนอาจจะเป็น 6 เดือนบางคนเป็นถึงปีหนึ่งก็ได้แต่คนไข้ก็จะบอกเลยว่าไม่มีอาการอะไรเลยบางคนเห็นผื่นเยอะทั้งตัว
ให้สังเกตเลย ครับ อ๋อ มันแค่มีผื่นเฉยๆใช่ไหมครับ
จะไม่มีอาการคันอะไรเลยอันนี้หมอเราถ้าสมมติเราเกิดให้การวินิจฉัยถูกต้องแล้วก็บอกการพยากรณ์โรคของคนไข้คนไข้ก็จะศรัทธาเรา
อืม ครับ
ว่าคุณไม่ต้องไปวนหาที่ไหนนะเพราะส่วนใหญ่ผมจะเจอคนไข้กลุ่มนี้แล้วไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายสักที
ครับ ก็ไม่หายสักที แล้วก็หงุดหงิดใช่ไหมครับ
แล้วก็หงุดหงิดแล้วก็หมอก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรแต่ถ้าสมมติคนไข้เกิดมาหาผมก็จะบอกเป็นผื่นแบบนี้นะซึ่งโรคนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคนไข้ก็จะมีความสุขก็จะสบายใจขึ้นนะครับ
ครับ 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 ก็จะสบายใจขึ้น แล้วพอสบายใจมันก็จะร่างกายก็จะค่อยๆซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ
ครับ
แล้วถ้าคนไข้บอกว่าคุณหมอไม่เอาอะไม่ปล่อยให้หายเองเลย อยากจะให้มันดีขึ้นในเร็ววัน เราต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ได้ มันก็จะมีในรายที่เกิน3 เดือนเนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะถือว่าเป็นชนิด ดื้อละชนิดดื้อเพราะฉะนั้นเราอาจจะให้ยากินก็อาจจะมีด็อกซี่ไซคลินมีอีริโทรไมซิน
ครับ ครับ
หรืออาจจะบางคนอาจจะ ต้องใช้การฉายแสง
ครับ
พวก
อืม
narrowband UVB หรืออาจจะเป็นพวก PUVA คือมีการกินโซลาเลนร่วมกับแสง
ครับ
UVA อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ผื่นเนี่ยดีแล้วก็หายได้
ครับ เนี่ยพอพูดถึงเรื่องของยานะครับในการที่แพ้ยาที่มีลักษณะคล้าย
ครับ
PR เนี่ยเราต้องหยุดยาก่อนอันดับแรกใช่ไหมคุณหมอ
ก็หยุดยา
หยุดยาแล้วถ้าหยุดยาแล้วมันก็จะหายในลักษณะคล้ายๆกับ PR เช่นเดียวกัน
ใช่แต่ปัญหาก็คือว่า
อืม
บางทีเนี่ยคนไข้กินยาเยอะ เราก็
<chuckles> ไม่รู้ว่าตัวไหน
ปัญหาของโรคผิวหนังหรือคนไข้ทานยาเยอะมากเลย
ครับ
เยอะจนบางครั้งเราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นจากแพ้ยาหรือเป็นจากโรคจริงๆของเขา แต่
แล้ว
บางครั้งมันยากมากเลยนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูลักษณะของผื่นแล้วก็ดูลักษณะของ คือต้องดูว่ามันสัมพันธ์กับ ยาหรือเปล่า
ครับ
หรือเป็นกระบวนการจากโรค
อืมซึ่งก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนเหมือนกันเนาะ
ละเอียดอ่อนบางครั้งเราต้องวินิจฉัยโดยการตัดชิ้นเนื้อ
ว่าใน
ตัดชิ้นเนื้อจะพอบอกได้ว่าอันนี้เป็นจากโรค
biopsy อา
PR จริงๆหรือเป็น PR ไลท์จากยา
ซึ่งมันจำเป็นขนาดนั้นไหมครับคุณหมอ
ก็ส่วนใหญ่ก็ ในรายคนที่กังวลมากๆแล้วก็แพทย์ก็ไม่แน่ใจมันก็จำเป็นนะเพราะว่าการ
คือต้องการแบบ exactly answer
exactly มันก็ การตัดชิ้นเนื้อเนี่ยมันก็ช่วยบอกพยากรณ์ของโรคได้ว่าโอเคคุณเป็นจากการแพ้ยานะเราจะได้รู้ว่า
อืม ต้องหยุดยา
ต้นตอของยาที่เขาเป็นนี่คืออะไรเราจะได้
บอกชนิดยาได้ด้วยเหรอครับ
ก็ไม่คงบอกชนิดยาไม่ได้เราได้แต่สงสัย
อา
ก็ดูจากประวัติที่เขากินยาสมมติเขาเริ่มทานยาตัวนี้แล้วเกิดผื่นขึ้น
อืม ก็ต้องมาดู ครับ
คืออันเนี้ยเรื่องแพ้ยาที่จริงเป็นเรื่องยากของหมอผิวหนังเลยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์อายุรกรรมหรือแพทย์แผนกต่างๆจิตเวชแพทย์เบาหวาน
ครับ
หรือแพทย์แผนกอายุรกรรมอื่นๆเนี่ยหรือแพทย์ศัลย์เนี่ยมักจะส่งมาให้หมอผิวหนังบอกว่าเนี่ย
ครับ
คนไข้เป็นผื่นสงสัยการแพ้ยาบางครั้งจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่รู้ยาตัวไหนอีก
ความรู้แล้วก็เรื่องจากห้องทดลองเนี่ยเรามี
อืม
limitation ในเรื่องนี้มากเลยเราก็
ครับ
พูดจริงๆว่าเป็นสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่กลัวเป็นสิ่งที่เราบางครั้งเราไม่มั่นใจที่จะให้คำตอบได้
ครับ ต้อง ครับ
exactly เนื่องจากมีข้อจำกัดต่างๆแต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะในการ
ครับ ครับ แต่สิ่งนี้ผมต้องขออนุญาตทำความเข้าใจทุกๆคนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราเป็นคนป่วยเนี่ยเราต้องการจะเค้นคำตอบว่าโอ้คุณหมอต้องการคำตอบที่มันชัดเจนหรือว่าระยะเวลาที่มันชัดเจนเนี่ยจริงๆบางเราต้องเข้าใจคุณหมอว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถระบุได้ขนาดนั้น
บางครั้งอย่าว่า แต่คนไข้เลยบางครั้งคุณหมอที่
ครับ
consult เราเนี่ยก็ต้องการจะรู้
ครับ <chuckles>
ว่าเอ๊ะ บางทีเนี่ยเขามียาตั้งโอ้โหกินยาตั้ง10กว่าชนิดอย่างเงี้ยแล้วเราก็พูดจริงๆนะยาบางตัวเราก็ไม่รู้จัก
ครับ ครับ
โอ้เพราะว่าปัจจุบันนี้ยามันเยอะมากเลย
โอ้โฮมันกว้างขวางมาก
มันเยอะมากเป็นยาตัวใหม่เป็นยา trade name อะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆค้น
ครับ
ค่อยๆค้นแล้วก็ดูอาการแต่สิ่งที่เรา จะช่วยคนไข้ได้เราก็ต้องรู้ว่าผื่นชนิดไหนที่มันรุนแรง
ครับ
ถ้าผื่นที่เรารุนแรงเราต้องหยุดยาทุกชนิดเลย
ครับ
เราไม่ต้องหาอะไรมากแล้วหยุดยาก่อน
หยุดไปเลยครับ
หยุดไปก่อนแล้วก็ช่วยให้คนไข้ ช่วยประทังอาการคนไข้ก่อนเหมือนกับตอนนี้
ครับ
เรื่องโควิดเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องแบบปูพรมเลย
ครับ
ล็อกดาวน์แล้วเราค่อยว่ากัน
<chuckles> แล้วก็เริ่มทีละอย่างไง
เหมือนกันเหมือนกับการแพ้ยาเนี่ยเหมือนกันถ้าบางครั้งเนี่ยอาการเป็นรุนแรงเนี่ยเรามัวแต่รักษาแบบไอ้นั่นไม่ได้
ครับ ครับ
เราต้องหยุดยาทุกชนิดเหมือนกันนะฮะ
ก็ต้องดูตามอาการถ้าเกิดว่าอาการรุนแรงเนี่ยต้องหยุดยาแต่อย่างที่เราบอกว่าในเรื่องของผื่นแพ้ยาชนิดลักษณะคล้าย
ครับ ครับ
PR เนี่ยก็คือถ้ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากแล้วแต่ถ้าเรากังวลนะเนาะเราก็จะสามารถหาวิธีการได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าจริงๆแล้วมันจะสามารถหายไปได้โดยอัตโนมัตินั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากังวลใจก็สามารถปรึกษาคุณหมอแล้วก็
ครับ ครับ
biopsy ดูได้นะครับแล้วก็อย่างที่ย้ำเสมอว่าการถ้อยทีถ้อยอาศัยเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจคุณหมอด้วยและคุณหมอก็จะเข้าใจเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า ครับ
อย่าพยายามเค้นคำตอบที่ชัดเจนนะครับให้เราเนี่ยช่วยดูแลตัวเองด้วยแล้วเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ซึ่งนั่นคือเป้าหมายหลักในการใช้ชีวิตของเรานะครับก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขนั่นเองครับผมยังไงวันนี้ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรสามารถสอบถามคุณหมอด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าสอบถามทิ้งไว้เดี๋ยวมีคนเข้าไปตอบอย่างแน่นอนครับผมขอบคุณหมอมากครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ